ชาติชายสะกิดข่าว สิ่งที่คุณมองไม่เห็นแต่เราเห็นตามชมกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อแตงกวาครับ มีแป้งจี่อยู่ สี่ชิ้นซื้อมาไม่มีผักเลยครับ เดี๋ยวจะไปซื้อแตงกวามา กินกับแป้งจี่ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ในซอยวัดบ้านไร่นะครับ ในซอยวัดบ้านไร่ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับซอยวัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่ฮะปากซอย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็น สี่แยกมาโป่งครับ มีรถบัสมารับคนงานไปอมตะนครนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปนะครับ ข้างหน้าก็มีหมาขาเป๋ ไปกับเจ้าเดินไปกับเจ้าของนะฮะ ร้านกับข้าวก็อยู่ด้านหน้านะครับ ร้านกับข้าว หมาเดินมาหมาสงสัย เดินห่างๆหน่อยเดี๋ยวมันกัดเอามันก็กลัวเราเราก็กลัวมัน นี่ครับถึงแล้วครับร้านกับข้าวครับ กับข้าวก็มี ผักบุ้งใบกะเพรา คะน้า กะหล่ำปี มะละกอ ไชเท้าเยอะแยะนะกับข้าว ชะอมก็มีครับ เอาแตงกวายี่สิบบาทครับ
แล้วแต่
เอาแค่นั้นแหละ เอาแค่มี
แค่นี้นะ
อ่า
บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะสิบบาท
ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
ค่ะโอเค
ได้แล้วครับ แตงกวาสิบบาทครับ
เอาเท่าไหร่สาม
แตงแตงกวานะ มีน้ำเต้าหู้เลยครับ มีทับทิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปธุระต่อ มีปลาทูขายด้วย ไก่ด้วย ไก่ปลาหมึกปลา กระดูกหมู เยอะแยะนะครับ ผักกาดดอง เดี๋ยวเราเดินอ้อมไปซอยนี้ครับ วันนี้วันพระครับ ก็มีคนมาไหว้พระภูมิฮะศาลพระภูมิเจ้าที่ ซื้อแป้งจีเขาเรียกแป้งจีหรือเรียกข้าวจี น่าจะเป็นแป้งจีนะ ไปกินกับแตงกวาครับ ไม่มีแป้งจีไม่ไม่มีผักไม่มีอะไรเลย ก็ต้องซื้อผักไปเสริมหน่อย ซื้อแตงกวาไปเสริม เดี๋ยวเราไปกินข้าวจี่พร้อมๆกันนะครับ ข้าวจี่หรือแป้งจี่เนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปกินพร้อมๆกันเลยครับ แตงกวาที่ซื้อมานะครับสี่หน่วย สิบบาทครับ เดี๋ยวมากินกับแป้งจี่ครับ แป้งจี่ครับ แป้งจี่สามชิ้นครับ ทานกับแตงกวาครับ มีซอสด้วยครับ นี่ครับ ซอสไฮไฮซอสมะเขือเทศครับ มาทานแป้งจี่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ราดซอสมะเขือเทศลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็มาทานด้วยกันนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับ น่าทานไหมครับ ทานแป้งจี่กันครับ อาหารเช้าครับ เช้านี้ทานกับไฮซอสมะเขือเทศไฮครับ น้องแมวก็มานั่งมองด้วยครับ เสียงน้องแมวร้องได้ยินไหมครับ มาทานด้วยกันนะครับ หนึ่ง หนึ่งหันมาหนึ่ง หนึ่งหันมา สมศรี สมศรี สมศรีนอนแล้ว สมศรีนอนแล้ว น้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยก็นอน ที่นอนน้องพลอยที่นอนนี้น่านอนมากเลย เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวย ร่ำรวย สวัสดีครับ